ไม่ได้อร่อยจนน้ำตาไหลนะ แต่ร้อน กะทิโคตรร้อนยังร้อนแบบร้อนมากๆอยู่เลยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปแบบหอบๆนะคะ เพราะว่าเราเดิน จากชั้นล่างขึ้นมาก็คือเหนื่อยแล้ว และตอนนี้เราอยู่กันที่ องค์ <laughs> จะบอกว่าภูเขาทองเฉยเลย และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่องค์พระปฐมเจดีย์เห็นไหมเอาไม่เห็น อยู่นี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 ่ นี่นะคะ เราอยู่กันที่งานองค์พระปฐมเจดีย์นะ บอกเลยว่าหาที่จอดรถยากมากทุกคน ที่มาตั้งแต่บ่าย 2ใช่ป่ะ ตอนนี้บ่าย 3กว่าจะ4 โมงแล้ว ก็คือวนหาที่จอดรถอย่างเดียวเลยนะ คือใครจะมานะคะ ที่แนะนำว่าให้นั่งรถไฟมาหรือมาแบบพวกระบบขนส่งสาธารณะจะดีกว่านะ คือเหนื่อย เหนื่อยจริง คือเดินจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ย เหนื่อยมาก คือเราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะมากราบสักการะหลวงพ่อก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวที่จะพาเดินลงไปหาของกินข้างล่างนะคะ
แล้วก็ได้บุญกับตัวของท่านเอง บุญที่ท่านได้รับก็คือหนึ่ง
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้แบบว่ามาใกล้ชิดองค์พระปฐมเจดีย์แบบใกล้ขนาดนี้ ปกติที่มาเนี่ยก็จะหาของกินข้างล่างเนาะ ก็จะไม่เคยได้ขึ้นมาแบบสักการะบูชาอะไรตรงนี้เลยเนาะ คืออันเนี้ยเวลาที่มาก็เป็นเวลาแบบเกือบๆจะ4 โมงแล้วนะคะ คือแดดก็ไม่ร้อนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้แบบมีลมเย็นๆมาด้วยมั้งเนาะ แล้วคือจะบอกว่าข้างบนน่ะสวยมากทุกคน สวยแล้วแบบเงียบสงบมาก น่าจะมีแต่เราเนี่ยแหละที่พูดอยู่คนเดียว <laughs> คือแบบสงบมากจริงๆ คือใครมีโอกาสนะคะ ลองมาเดินดูเนาะ แล้วก็มาสักการะบูชานะคะ ไปเดี๋ยวเราลงไปหาของกินด้านล่างกันดีกว่า อันนี้บอกก่อนนะคะทุกคนว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่กี้พามางานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ อาจจะเดินแบบว่างงๆมั่วๆเนี่ยเนาะกี้ก็ไม่รู้ทิศนะว่าจะต้องแบบว่าเริ่มจากทิศไหนมีประตูอะไรยังไงนะคะ เราก็มาเดินงงๆมั่วๆหลงๆไปด้วยกันเนาะส่วนใครนะคะ ที่แบบเคยมาแล้วแล้วก็แบบมีทริคอะไรอย่างเงี้ยว่าเดินยังไงให้มันไม่งงก็คือมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินกันเลยดีกว่า เจ้าเก่าเยาวราชค่ะ ดีค่ะสั่งได้นะคะ
เดียวนะจ๊ะพี่จ๋าไปด้วยกันได้นะ
ไส้กรอกอีสานนะคะ ร้านพาข้าวเหนียวอู้เขาทำดีมากเลยอ่ะดูดิเห็นปะห่อแบบ packaging มาดีเวอร์ นี่มีขิงมีอะไรอย่างเงี้ยห่อ packaging มาดีมาก
ลดราคาร้อยเดียวร้อยเดียวนะพี่จัดรายการเหลือตัวละร้อยเดียวนะคะ
ชุดละ 60 บาทนะคะ นี่ร้อนๆเลย
เสื้อยืดมาลดราคาเหลือตัวละร้อยเดียวกันเลยค่ะผ้านิ่มสีไม่ตกเป็นเสื้อแมวร้อยเดียวร้อยเดียวเลยค่ะ
โอ้
เนื้อแม็กนิ่มๆเลยค่ะพี่จ๋าเข้ามาเป็นสับและชมในผ้าทุกคนได้นะคะพี่จ๋า100
ร้อนอีกแล้ว
บาทกันเลยค่ะพี่ ร้อยเดียวนะคะ
รสชาติดีทุกคนแต่ว่าอย่าลืมเป่าก่อนนะคือมันร้อนร้อนมากๆจริงๆคือรสชาติจะแบบว่าไม่ได้เปรี้ยวนะคะแล้วที่สำคัญที่รู้สึกว่าร้านเนี้ยทำสะอาดมากทุกคนใครแบบว่าอยากกินไส้กรอกอีสานแนะนำร้านนี้เลยพาข้าวเหนียวนะคะ
ลดราคาร้อยเดียวร้อยเดียวนะพี่จัดรายการเหลือตัวละร้อยเดียวนะคะผ้านิ่มสีไม่ตกเป็นเสื้อแมวร้อยเดียวร้อยเดียวกันเลยค่ะ
ไปกันต่อ
เสื้อยืดมา
เอาแตงโมปั่นนะคะ น้ำแตงโม อร่อยดีหวานดี ปั่นละเอียดดีนะ แก้วละ40 บาทนะทุกคนเสียดายอ่ะปั่นไปพร้อมเม็ดเลย ไปถ้าแบบมันไม่มีเม็ดน่าจะดีกว่านี้อ่ะ
แวะครับแวะมาเลย ซื้อกลับบ้านฝาก
เนี่ยทุกคนที่นี่นะคะถ้าเดินแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะสังเกตได้ว่าคือร้านของกินแล้วก็ร้านของใช้ร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเขาจะวางแบบสลับสลับกันไปเรื่อยๆนะจะไม่ได้เป็นแบบว่าของกินยกแถบแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบว่าโซนเสื้อผ้าของใช้ยกแถบนะคือก็คิดว่าที่นี่ก็โอเคนะดูแบบเดินเพลินๆดี เริ่มรู้สึกแบบสายตาล็อกแรกว่าเพราะว่าของเยอะมากเยอะมากๆๆๆๆเลยอ่ะ เอาไม่ดึงไม่ได้ ไม่กึกอะ
เวลาสุดแล้วก็ กด
อ๋อต้องกดด้วย
ก็นิดๆนะครับเพราะปืนมันใหม่มันจะแรงมันจะแข็ง
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
อ่ะลองดูนะคะ8 ลูก20 บาท อู้ อู้ ดีดออกไกลมาก เห็นปะเห็นปะเห็นปะอัดอยู่ตรงกลางระหว่างตุ๊กตา ชอบ ดีดกลับออกมาเลย ไป ไม่ได้สักตัวเลยค่ะทุกคน ยิงเราไม่ล้มทำไมช่วงนี้เรากากจังเลยเราเล่นอะไรก็ไม่ได้อ่ะ เจ็บมือด้วย <laughs> คือที่ร้านเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าปืนมันใหม่มากเลยนะปืนมันใหม่แล้วมันก็เลยแบบยังแข็งๆฝืดๆอยู่ ไปไปไป หาของเล่นต่อ
ได้เลย จับสองมือเหนียวให้แรงเหนียวให้สุด
อ่ะ ไปนะคะ หายไปแค่เสี้ยวเดียวเองอ่ะ <laughs> ไปไปหาอย่างอื่นเล่นต่อ ไม่เล่นเกมแล้วทุกคน เจ็บมือค่ะปืนโคตรแข็งเลย มาหาของกินกันดีกว่านะคะ อันนี้นะเราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เรือก๋วยเตี๋ยวเรือโกยุทธนะ อันนี้ชามละ20 บาทนะคะ สั่งมาเป็นเส้นบะหมี่ ให้ดูความ20 บาท 20 บาทแบบมินิมอลมินิใจมากเลยอ่ะ น่ารักดี ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าชอบกินแบบหลากหลายหลากหลายเนาะยิ่งมางานวัดอะไรอย่างเงี้ยก็กินอย่างละกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกไป ลองชิมก่อน ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือใครชอบรสชาติยังไงก็ปรุงเอาละกันเนาะแต่ส่วนตัวกี้ว่าเส้นเขาเหนียวนุ่มดีนะคะ แล้วก็คงไม่ปรุงอะไรเพิ่มอ่ะ
ได้เห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ วันนี้นะครับ เป็นได้ดูได้ชมกันนะครับว่าเอ๊ะเฉาก๊วย
นะคะ เป็นลูกชิ้น น้อง <laughs> เขา work ด้วยเหรอ <laughs> น่ารักนี่ลูกชิ้นปั้นสดๆอย่างนี้เลย <laughs> นี่นะคะ Stupid Fry แบรนด์นี้อร่อยอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ Stupid Fry ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อย เพราะว่าเราชิมบ่อยแล้ว
พวงมาลัยครับพวงไหมจ๊ะพวงมาลัย20 บาทต้องมีนะจ๊ะ
อันนี้คือพวงมาลัยอะไรอะคะ
นมปังครับมันเป็นนมปัง
อ๋อ
กินได้นะครับมันไม่ได้กินได้
อ๋อ พี่เขาบอกว่าเป็นพวงมาลัยขนมปังนะคะ กินได้ด้วย
แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาจะให้ปลา
อ๋อ
สวัสดีค่ะพบกันที่งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์นะคะตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนะคะใครอยากมาไหว้พระขอพรขอดวงขอเรื่องการเงินขอเรื่องความรัก ขอได้ที่องค์พระร่วงเลยนะคะสำหรับใครอยากจะเดินทานของอร่อยอร่อยนะคะร้านขนมครกเจ๊แขกอยู่ตรงนี้ค่ะตรงพระศิลาขาวจ้า
ค่ะ
ยำชื่อดังในย่านกรุงเทพบุกนครปฐมวันนี้แล้วนะจ๊ะปีแรกครั้งแรกจ้า โคตรยำ
ตะดึงขนมครกเจ๊แขกเป็นไง นี่เพิ่งเจอตัวจริงครั้งแรกนะคะ ไปหลายงานแล้วแต่ไม่เคยเจอเลยเสียงดังมากเสียงดังกว่ากี้ใช้แบบไมค์อีกอะ <laughs> ได้ยินเสียงดังฟังชัดมากเลยว่าเดี๋ยวเราค่อยหาที่ชิมเนาะเพราะว่าตอนนี้คนกำลังเยอะเดี๋ยวกี้พาเดินดูงานไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ข้างๆมีกะละแมเพชรเจริญยิ่งด้วยนี่นะคะ หลอกชิมของเขาอีกแล้ว ชิมทุกงานเลย ใบเตยนะคะ กินบ่อยแล้วแหละแล้วก็กินอีกเรื่อยๆ <laughs> เขิน กาละแมเพชรเจริญยิ่งนะคะ ไปกี่งานก็ซื้อทุกงานแล้วก็ไปชิมของเขาฟรีทุกงาน <laughs> ไปต่อไปต่อไป คงมีผลไม้บุฟเฟ่ด้วยนะคะทุกคน ผลไม้เยอะมาก ว้า ขนมครกเจ๊แขกนะคะ กล่องละ100 บาทสั่งมาเป็นไส้มะพร้าวนะ หูร้อนอ่ะ อุตส่าห์แบบแอบเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ยังร้อนๆอยู่เลย มู ไม่ได้อร่อยจนน้ำตาไหลนะ แต่ร้อน กะทิโคตรร้อนยังร้อนแบบร้อนมากๆอยู่เลยอะ แต่อร่อยมากทุกคน หวานหวานแบบหวานกำลังดีไม่ได้หวานเลี่ยนนะเป็นรสมะพร้าวอ่ะที่รู้สึกว่าชอบนะ อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้เป็นหน้ามะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวล้วนนะ ถ้ามะพร้าวล้วน100 บาท แต่ว่าถ้าเป็นหน้าอื่นๆเนี่ยกล่องละ70นะคะ เดี๋ยวใครโทรมาแป๊บหนึ่ง นี่เราเจอขนมปังแลบลิ้นแล้วนะคะนี่เอากล่องใหญ่กล่องนึงค่ะ นี่ทุกคนมีทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะ ราคาเท่านี้เลย อ่ะจ่ายก่อน ขนมปังแลบลิ้นนะคะ กลายเป็นว่าทุกวันเนี่ยชอบกินขนมปังแลบลิ้นมาก หลังจากที่แบบว่าเปิดใจลองกินดูเพราะคิดว่าตอนแรกมันจะมีไส้แค่ข้างหน้าใช่ปะแต่ว่าข้างในอ่ะไส้มันอร่อยมากทุกคนใครมานะคะ ลองซื้อกินดูนะ อร่อยอร่อยกล่องใหญ่กล่องละ100 บาทเท่านั้นเอง นี่อันนี้เราพาเดินแบบงงๆนะคะ ไม่รู้ว่าออกมาตรงเส้นไหนแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นเส้นรอบนอกอะทุกคนที่เราเข้าประตูมาใช่ไหมแล้วก็ขับรถมาทางเนี้ย วนไปรอบๆเรื่อยๆนะคะอู้นี่เขามีตักปลาด้วย เรารอบๆข้างนะก็ยังจะมีแบบว่าเครื่องเล่นต่างๆอะที่แบบเป็นยิงนู่นยิงนี่ยิงนั่น อุ้ย น่ารักมาก น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากอยากได้อ่ะ ดีจัง น่ารัก เรารอบข้างนะคะเขาก็จะมีพวกร้านขายเสื้อผ้าร้านขนมจีนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอะทุกคน รอบๆตามทางเลยนะอันนี้จริงๆใครถ้าเอามอเตอร์ไซค์มานะคิดว่าหาที่จอดรถง่ายกว่ารถยนต์นะคะ อันนี้กี้เป็นรถยนต์มาคือหาที่จอดยากมากอู้ น้อง มีน้องไม่ประทับใจอะไรบางอย่าง <laughs> โอเคเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะทุกคน กี้เอารถยนต์มานะมันก็เลยจะหาที่จอดรถยากมากๆหน่อยนะคะยิ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่แนะนำเลยว่ามาขนส่งสาธารณะจะดีกว่านะคะ นี่นะคะทุกคนตรงนี้นะ ก็จะมีที่จอดรถเหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะ โอ้วิวสวยปะ สวยเนาะ ก็จะมีที่จอดรถอยู่เหมือนกันนะคะ นี่จุดสังเกตก็คือตรง ซุ้ม Honda ที่ขายมอเตอร์ไซค์นะ คือที่เนี่ยเขาก็จะมีบูธรถมาเหมือนกัน ซึ่งจะมีทั้งแบบว่าที่ผ่านมาก็จะมี Honda ทั้ง Honda รถยนต์แล้วก็ Honda มอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าถ้าเจอ Honda มอเตอร์ไซค์ปุ๊บก็คือฝั่งตรงข้าม Honda มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นที่จอดรถยนต์นะคะ นี่หรือว่าสังเกตนี้ก็ได้เนี่ยปูนปลาสเตอร์เนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามาโดยรถไฟนะคะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ลงจากสถานีรถไฟเนี่ยแล้วก็เดินมาที่งานได้แบบไม่ไกลอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลเดี๋ยวไป research แล้วเดี๋ยวเขียนไว้ให้นะคะ แล้วก็เขาก็ยังจะมีพวกรถตู้รถอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวรายละเอียดการเดินทางอย่างเงี้ยเดี๋ยวกิ๊บแปะไว้ที่ description ข้างล่างหรือว่าตรงคอมเมนต์แบบปักหมุดไว้ให้ข้างบนสุดนะคะเผื่อใครจะตามมาได้ ง่ายๆเลยนะ งานเขาจะจัดตั้งแต่วันที่จริงๆเขาก็จัดมาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่า งานเหมือนจะเริ่มจริงๆอ่ะคือ 24 จนถึงวันที่ 2 นะคะกิ๊บก็ไม่ชัวร์นะว่าวันที่ 24 ตั้งแต่ที่เขาจัดกันจริงๆอ่ะงานจะเป็นยังไงจะแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นไหมหรืออะไรแบบนี้เนาะอันนี้เรามาก่อนวันที่ 24 1 วันนะคะ โอ้ย ทุกคนงานใหญ่เดินไปเดินมาเหนื่อยทำไมช่วงนี้เหนื่อยง่ายจังเลย มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าให้ไปอะไรนะภูกระดึง ตอนแรกก็ว่าจะไปนะเดี๋ยวขอพิจารณาใหม่อีกรอบนึงแล้วกันรู้สึกเหนื่อยง่ายแล้วช่วงเนี้ย ร้านเสื้อผ้าเก๋บูติกก็มีนะคะ เหมือนที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นที่งานวัดไร่ขิงอะเนาะเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าถูกๆอะไรเงี้ย ยำเชฟเบิร์ดหมูกรอบนะคะ คือชื่อเขาจริงๆอ่ะเชฟเบิร์ดหมูกรอบหรือหมูกรอบเชฟเบิร์ดเนี่ยแหละเขาบอกเป็น เชฟเบิร์ดหมูกรอบนะคะร้านดัง TikTok เราสั่งมาเป็นยำนะ อันนี้เป็นยำหมูกรอบนะคะ150 บาทสั่งแบบลวกเส้นยำเลย แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วย โอ้ รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อมมากแล้วก็แบบมันคือเข้มข้นแบบเข้มข้นสุดๆเผ็ดกำลังดีนะและนี่ก็คือหมูกรอบ นี่ แบบเนื้อเด้งมาก หมูกรอบในน้ำยำคือดีมากทุกคน อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย คือเนื้อหมูนุ่ม หนังหมูยังมีความกรอบอยู่นิดๆนะ แล้วก็ รวมกับน้ำยำที่มันมีความแซ่บอะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดคือทุกอย่างแซ่บกำลังดีเข้มข้นอร่อยมาก ใครมาแนะนำนะคะ ห้ามพลาดเลยร้านนี้เชฟเบิร์ดหมูกรอบสมแล้วที่เป็นเจ้าดัง เดินเข้ามาตรงข้างร้านเก๋บูติกนะคะ ก็จะเจอกับห้องน้ำนะเผื่อใครแบบว่า อยากเข้าห้องน้ำนะคะ มาเข้าได้เลยนะ รู้สึกว่าน่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วบริเวณรอบๆงานนะคะ เขาก็ยังมีห้องน้ำอีกหลายจุดเหมือนกันนะ ทุกคนก็ลองสังเกตดูละกันนะคะ คือแต่ว่ากี้รู้สึกว่าที่งานเนี้ยห้องน้ำมีให้เข้าค่อนข้างเยอะหลายที่นะ ไป เดินกันต่อนะคะ แล้วนี่เขาก็มีถังขยะให้ด้วยนะอยู่ข้างนี้ ก็ใครกินเสร็จแล้วก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะ ตอนนี้ของเต็มไม้เต็มมือเลย เดินต่อเดินต่อเดินต่อมีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนด้วยนะคะ ข้างๆกันก็เป็นแซลมอนย่าง นี่นะคะ ได้ดอกไม้ด้วยนะ นี่ อุดหนุนนะคะ น่ารักจังเลย ดูพี่เขาทำ นะคะ ทำเก่งมากอ่ะ <laughs> ทุกคนมีร้านนวดด้วยนะคะหุยราคาไม่แรง ครึ่งชั่วโมง 99 บาท มีคอบ่าไหล่ด้วย นวดเท้าอะไรอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับแบบคนที่เดินไม่เมื่อยชาวแบบใกล้ 30 เราร่างกายไม่แข็งแรงอย่างเราเหลือเกิน นี่ในงานเขาก็มีขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ด้วยนะคะ คือตอนที่เราขับรถผ่านรอบๆตรงเนี้ยริมถนนเนี้ย ก็จะเจอร้านขายเฟอร์นิเจอร์ไม้หลายร้านมากๆ แล้วก็จะมีพวกแบบร้านขายต้นไม้ร้านอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับเข้าไปซอยหลักก่อนละกันเนาะอันนี้ แวะมา <laughs> อยากได้ลูกโป่งเฉยๆกับแวะมาดูร้านนวดนะ ไปเข้าไปดูซอยหลักกันเหมือนเดิม นี่มีลูกชิ้นยักษ์ด้วยนะคะ โอ้ข้าวเนื้อปูแกะ ให้ดู น่ากินมากทุกคน เนื้อปูแกะเลิศ นี่แล้วก็มีพวกหอยด้วยนะ มีหอยมีปูนะคะ ตรงนี้ นี่มีน้ำลูกชก โอ้คือเราเดินกันมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย รู้สึกแบบ ยังมีให้ดูอีกเยอะเลย โนอ่ะนี่นะคะขนมเปี๊ยะ ผึ้งแท้มากทุกคน มาเป็นลังมาเป็นตัวเลยทีเดียว เดินผ่านร้านนี้แล้วแบบหอมน้ำมะนาวมากเลยอ่ะบอกมันเป็นน้ำผึ้งมะนาวนะคะ หอมมะนาวมากไป บ้านฝอยทองนะคะขายขนมแบบเป็นกระทงเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยน่ารักจังเลย นี่นะคะ เป็นขนมหวานนะคะมีหลายแบบเลยอ่ะ นี่มีงานกาชาดด้วยนะคะเรียกว่าวันจริงๆวันที่24อ่ะพรุ่งนี้เขาน่าจะเริ่มแหละกาชาดเนาะ แล้วก็จะมีซุ้มขายรถต่างๆนะคะ อยู่ข้างนี้ไม่ได้พาเดินไปนะใครจะมาซื้อรถก็มาดูเอาละกันนะคะไป เย้ทุกคนเราเดินครบ1รอบแล้วนะคะเพราะว่าเราออกจากประตูตรงนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ในงานก็มีประมาณนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นไปแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะมันมีมากกว่านั้นแต่กี้ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายจะตัดได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะก็ทุกคนลองมาเดินดูกันได้นะงานจะจัดตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 2 ธันวานี้นะคะงานใหญ่มากๆทุกคนแบบอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะงานนี้เดินสนุกมากๆที่จอดรถก็มีค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็คนก็เยอะเช่นกันก็เสี่ยงดวงเอาเนาะแต่ว่าถ้าจะเอามาแบบว่าแบบชัวร์ๆเลยนะแนะนำเป็น ขนส่งสาธารณะหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพวกรถตู้รถอะไรอย่างเงี้ยรถตู้รถไฟใดๆก็คือมาได้เลยถ้าเอารถส่วนตัวมาก็เสี่ยงดวงเอาหรือว่าถ้าใครมี ที่จอดตรงไหนแนะนำนะคะคอมเมนต์พิมพ์บอกกันได้นะโอเคนะคะแล้วก็งานเขาจะเริ่มจัดตั้งแต่ช่วงแบบแนะนำมาเดินช่วงสักบ่ายสามเป็นต้นไปเลยนะน่าจะถึงสักประมาณ4 ทุ่มได้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเขียนรายละเอียดไว้ให้ที่ description และ ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อนเดี๋ยวรถติดแล้วไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ